ไอ้นี่มา ที่นี่จุดเน้นของของจำปาสักเท่าที่ฟังนี่คือ สอนสอนหลายสาขาแต่ว่าเกษตรนี่เหมือนกับว่าจะเด่นมาก เกษตรนี่จะเด่น อีกอันหนึ่งซึ่งผมเห็นว่ามันมีความเหมือนมากเลยตัวนี้บ่ต่างเลยครับก็คือ เป็นมหาลัยที่ใกล้ชิดกับในหลวงครับก็ให้ ให้ความเมตตาตั้งมหาลัยขึ้นมา ตั้งชื่อว่าราชภัฏแต่นัยยะจริงๆคือเดิมที่เป้าเฮาอยู่ที่การผลิตครู เอิ้นว่าวิทยาลัยครู ทีนี้หลังมาปุ๊บเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนชื่อจากในหลวงรัชกาลเก้านี่เป็นราชภัฏราชภัฏกับผมกับผมก็จำลองของผมเองนี่แหละว่าคือราชการพัฒนาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น นะครับ ก็จะมีน้องนุ่นน้องนุ่นคุณธนิตาบุญกันหาครับ
ที่ร่วมแลกเปลี่ยนนี่อาจจะมีรายประเด็นย่อยที่อยากจะเสริมเติมเข้าไป แล้วก็รายละเอียดต่างๆก็ยังสามารถที่จะเชื่อมโยงกันทั้งระบบออนไลน์ได้นะคะมื้อนี้และขณะเดียวกันเดี๋ยวทั้งสองฝ่ายก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนกันนะคะอย่างเช่น
หัวข้อรวมๆไปเนาะ ตัวอย่างว่าการแลกเปลี่ยนนั้นนักวิชาการ ทั้งสถาบันการวิจัยของเฮานี่ พวกเฮาสิ อ่าสร้างความเข้มแข็งให้แก่ เวียกงานการวิจัยสองมหาวิทยาลัยนี่คือแนวใดจักครั้ง อาจสิเอาอาจารย์ทางนั้นมาช่วยพวกเฮาในการเฮ็ดการวิจัย เนาะหรือว่ามาฝึกอบรมสร้างความเข้มแข็ง ให้อาจารย์มหาวิทยาลัยพวกเฮานี่เฮ็ด และส่วนว่าหัวข้อความร่วมมือในการเฮ็ดวิจัยและกิจกรรมอื่นๆที่ติดพันกับ อ่า ขบวนการของการวิจัยนี่ก็อยากเสนอให้ ทาง ผู้อำนวยการสถาบันการวิจัยพวกเราว่าพวกเราสิเฮ็ดร่วมมือ อ่างานวิจัยร่วมกันอย่างน้อยให้มันได้จักหัวข้อจั่งซี้ระยะที่พวกเราเฮ็ด เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเนาะอยากให้มันออกมาเป็นกิจกรรมคือจั่งซั้น อ่านี่แม่นข้อข้อคิดแลกเปลี่ยนนำ
ຮອງອະທິການບໍດີ ໄດ້ຖ່າຍ ເຂົ້າຮ່ວມກອງປະຊຸມ ຂ້າພະເຈົ້າຮູ້ສຶກດີໃຈ ແຕ່ວ່າທາງຄະນະບໍດີ ຄະນະຄູສາດເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມານີ້ເນາະ
ວ່າເຮົາຢາກຮຽນຮູ້ວັດທະນະທຳທັງສອງສອງຝ່າຍນີ້ຄືແນວໃດ ພວກເຮົາກໍມີຫຼັກສູດສາຂາໃນວັດທະນະທຳລາວນີ້ ແລະຕົວນີ້ນີ້ພວກເຮົາຮອງຮັບໃຫ້ນັກສຶກສາຕ່າງປະເທດ ສາຂານີ້ຮຽນຫຼັກສູດ ສີ່ ປີ ອ່າຜ່ານມານີ້ເຮົາກໍໄດ້ສ້າງນັກສຶກສາພາສານັກສຶກສາຫວຽດນາມມັນສອງສອງຄົນອອກກໍຈົບໄປແລ້ວ ແລະກໍມີອ່າປັດຈຸບັນນີ້ກໍມີນັກສຶກສາອິນໂດເນເຊຍກໍມາຮຽນພາສາອັງກິດຢູ່ນຳເຮົານີ້ພາສາອັງກິດການສື່ສານໜຶ່ງຄົນປີນີ້ສົກປີນີ້ ແລະປີຊິມານີ້ພວກເຮົາຄາດວ່າຈະມີນັກສຶກສາຫວຽດນາມມາຮຽນຫຼັກສູດຕົວນີ້ນີ້ສີ່ປີນີ້ຢູ່ສີ່ຄົນທ່ານຮອງອະທິການບໍດີກຽມແລ້ວ
อาจจะถึงขนาดเพราะว่าก่อนหน้านี้ขออนุญาตนำเรียนตรงว่าอ่าเฮาเคยได้แลกเปลี่ยนกับจีนในหนึ่งภาคเดี๋ยวขออนุญาตเฮาอาจจะต้องเดินแบบของที่ท่านนำเสนอมาแบบจีนขออนุญาตหนึ่งหัวหน้า
นะครับแล้วก็เอ่อประวัติศาสตร์นะครับต่างๆตัวนี้เป็นภาคพวกทางสังคมศาสตร์นะครับผมส่วนที่เอ่อผมเคยทำทำเอ่อดำเนินการมานะครับผมก็อันนี้ผมดูจากในโบรชัวร์คือของคณะครุศาสตร์คือมีภาษาเน้นคือสามภาษาเนาะคือภาษาอังกฤษลาวแล้วก็เวียดนามใช่ไหมครับผมก็ในส่วนของ
จะมีกิจกรรมหรือบ่
ค่ะ
มันเหมาะบ่เฮาเฮาสิเฮ็ดได้บ่ และเบื้องนี้คือกันเนาะในหาอันนี้เฮาสิเฮาสามารถตัวใดตัวใดเฮาเฮ็ดได้ ตัวใดเฮาสิเฮ็ดบ่ได้ เนาะมันสิมีกิจกรรมบ่ในหาอันนี้ตัวอย่างว่ากิจกรรมอ่าแลกเปลี่ยนนักศึกษาเฮาสิมีบ่ลองคิดเบิ่งในหกคณะของเฮานี่สิมีบ่เฮาอยากเฮ็ดกิจกรรมหยังคันมีเฮาก็รับรองนำกันว่าเออตัวนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
เนาะอันที่สองนี่แลกเปลี่ยนนักเรียนนัก วิชาการด้านวิจัยนี่แลกเปลี่ยนนั่นแหละอาจจะเป็นการฝึกอบรมตัวนี้ข้าพเจ้าคิดว่าเป็นไปได้ตัวนี้เนาะบ่ให้ไผตอบข้าพเจ้าตอบโลกก็ได้ตัวนี้
ค่ะ
เนาะต้องเป็นไปได้ตัวนี้ อันที่สามนี่แลกเปลี่ยนข้อมูลวิทยาศาสตร์นี่ก็เป็นไปได้บ่มีปัญหา
ค่ะ
เนาะข้าพเจ้าคิดว่าได้แต่พวกท่านเนาะลองค้นคว้าเบิ่ง หมายว่าเฮากำหนดหัวข้อนำกันแล้ว
อืม
เนาะและจึงมอบให้ฝ่ายมหาวิทยาลัยจำปาสักหัวข้อนี่ไผสิรับผิดชอบ
ค่ะ
ขึ้นแผนในแต่ละปีเฮามีห้าปีเด้สัญญาเฮา
อืม
ปีนี้เฮาสิเฮ็ดหยังให้ผู้นั้นเฮ็ดคือข้าพเจ้าได้ร่วมมือกับมสกลนครเพิ่นมอบให้ข้าพเจ้าเฮ็ดหยัง
อาจจะเป็นกิจกรรมหนึ่งหรือว่าสองกิจกรรมเริ่มต้นก่อนถ้าเราเฮ็ดสำเร็จแล้ว แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะ อ่าเขียนบทวิพากษ์หรือว่าเสนอขอเซ็น เอ็ม โอ ยู เพราะว่าเราจะต้องได้ผ่านกระทรวงการต่างประเทศ อย่างน้อยประมาณสามหรือสี่เดือนจ้ะเจ้า
บ่มีปัญหาเรื่องการไปกันมาหากันไปมาหาสู่กันบ่มีปัญหาดอกเนาะ แล้วก็มาค้นคว้ากันในรายละเอียดเนาะ อ่าทางเบื้องนี้เด้
ຮູ້ສຶກເປັນກຽດ ຮູ້ສຶກມີຄວາມພາກພູມໃຈທີ່ໄດ້ມີໂອກາດຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານ ແລະຜ່ານມາຄະນະກະເສດສາດແລະປ່າໄມ້ຂອງພວກຂ້າພະເຈົ້ານີ້ກໍໄດ້ຮ່ວມມືຢ່າງໃກ້ຊິດກັບມະຫາວິທະຍາໄລກະເສດສາດ ອ່າ ທາງວິທະຍາເຂດບາງເຂນ ທາງວິທະຍາເຂດສະກົນນະຄອນເນາະ ແລະກໍວິທະຍາ เขตอื่นๆ และในกิจกรรมการร่วมมือนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นเน้นใส่เรื่อง การฝึกอบรมทางด้านวิชาการเนาะมือทาง ไทยลาวแล้วก็เวียดนามเพื่อจะส่งแพะออกขายให้ เกตจีนเนาะ
อืม
และอันที่สองเนี่ยเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ การค้นคว้าเกี่ยวกับ หมูและไก่พื้นเมืองทั้งไก่ป่าและไก่พื้นเมืองหมูอันนี้ทางด้านกรรมพันธุ์ทางด้านจีเนติกเนาะจะค้นคว้าเกี่ยวกับยีนของของสัตว์พื้นเมืองหรือว่าอันนี้นี้ อันที่ที่ยังดำเนินอยู่นี่มีมีอยู่สองหัวข้ออยู่แต่
รองคำผา หอมสมบัตินะครับ
คำพา
ท่าน รองอธิการบดีนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอรพงศักดิ์ทองพันช่างนะครับและผู้บริหารทุกท่านนะครับกับผมเชี่ยวชาญแสงทองนะครับคณบดีคณะศิลปศาสตร์วิทยาศาสตร์ถ้าบอกถึงเรื่องของคณะนี่ถ้าเทียบกับของท่านนี่ก็จะเป็นทางด้านเกษตรเนาะเป็นเทคโนโลยีเกษตรของผมนี่เป็นบูรณาการระหว่างศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งหลักๆถามว่ามันเป็นชื่อโครงสร้างหลักของมหาลัยเลยเป็นชื่อแรกนะครับฉะนั้นจริงๆก็คือ คณะก็คือเป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีถ้าที่บอกถึงในในโครงสร้างที่ถูกต้องนะครับฉะนั้นมันก็อาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของคณะคณะผมมันมีทั้งหมดสิบสองสาขา สิบสองสาขาซึ่งเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับหลักสูตรที่เป็นเรื่องของสาธารณสุขชุมชนก็คือทางด้าน สุขภาพนะทางด้านสุขภาพมีสาธารณสุขชุมชนอาชีวอนามัยนะครับด้านเทคโนก็มีเรื่องของการด้านการออกแบบเมื่อกี้ที่บอกถึงออกแบบผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมวัสดุเขาจะมีนักออกแบบเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือว่าของฝากของที่ระลึกพวกนี้ครับเขาสามารถแลกเปลี่ยนบุคลากรนี้ได้นะครับในส่วนของอื่นๆก็มีโยธาและสถาปัตย์แล้วก็ทางด้านวิทย์กับเรื่องคอมทางด้านนี้นะครับทางด้าน วิศวกรรมโลจิสติกส์วิศวกรรมมันมีวิศวกรรมโลจิสติกส์วิศวกรรมซอฟต์แวร์นะครับ
แสดงความขอขอบใจนำ ทางคณบดีเนาะ เมื่อกี้นี้ข้าพเจ้าได้กล่าวเกี่ยวกับงานวิจัยเนาะเกี่ยวกับงานวิจัยในระดับครูอาจารย์ และได้ยกเห็นบางตัวอย่างเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนนักศึกษา ระหว่างคณะเกษตรศาสตร์กับมหาลัยเกษตรศาสตร์ของวิทยาเขตบางเขน แล้วพวกเราก็ได้ส่งนักศึกษาปริญญาตรีสองคน ไปเรียนอยู่ในวิทยาลัยบูรณาการของมหาลัยเกษตรศาสตร์ ในสาขาการบำรุงพืช แต่ว่าเป็นการสนับสนุนทุนของ อันนั้น บริษัทปากซองไฮแลนด์
อืม
ให้สองทุนเนาะและเดี๋ยวนี้กำลังกำลังเรียนอยู่ เพื่อเรียนเป็นเป็นแบบเรียกว่าจะได้ credit bank เนาะ
เครดิตแบงก์
อันนั้นนี่อันนั้นหนึ่ง อันสองกับมหาลัยเมโจ กับมหาลัยเมโจก็ให้ทุนในการไปอันนั้นฝึกงาน ໄປຝຶກງານ ສີ່ ເດືອນ internship ເນາະ ສີ່ ເດືອນ ດັ່ງໃນໃນຜ່ານ
ຕ່າງນີ້ກັບອັນທີ່ເຮົາເວົ້າວ່າອັນກองประชุมอ่าวิชาการเนาะอ่านานาชาติพวกเฮาก็ได้เฮ็ดเนาะพวกเฮาได้เฮ็ดแล้วก็การตีพิมพ์อ่าอยู่ต่างประเทศมีเมื่อกี้นี่ข้าพเจ้าบ่ขอนี่ข้าพเจ้าคือว่าคือสิได้เหมาะเนาะได้เหมาะคือการค้นคว้าวิจัยคือทางรองอธิการอ่าเพิ่นเว้านี่มันมีความจำเป็นหลายอย่างโตค้นคว้าวิจัยนี่อันหนึ่งมันเสริมทางด้านอ่าเพิ่นเอิ้นว่าตำแหน่งวิชาการคือลาวเฮาเอิ้นตำแหน่งวิชาการแล้วก็เว้าเรื่องเครดิตของอ่าของครูเนาะที่จะสอนนั่นเนาะเพราะว่าพวกเฮาเดี๋ยวนี้ก็ปัญหาเจอปัญหาเนาะเข้าไปพบแล้วปรึกษาหารือเกี่ยวกับอ่าเวียกงานค้นคว้าวิจัยนี่ให้มันอ่าเป็นตัวแบบให้แก่การจัดตั้งปฏิบัติเศรษฐกิจอ่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของชาติแท้ๆ
เราพบบ่อยสุดนะครับในด้านกฎหมายเนี่ยทางด้านในไทยนะครับก็จะเป็นปัญหาหนี้สินนะครับเยอะมากเลยครับก็ไกล่เกลี่ยนะครับหนี้สินนะครับมีเจ้าหนี้ลูกหนี้แล้วก็จะทำยังไงจะให้วินวินทั้งสองฝ่ายนะครับผมนะครับมันก็จะเป็นอีกเรื่องก็จะเป็นปัญหามรดกปัญหามรดกแล้วเราก็
แล้วก็มรดกผ่านมาก็ก็ยังบ่ทันได้หลายเพราะว่าเราเปิดมาหั้นประมาณปีสองพันต้นสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วเวลาเราเปิดคลินิกตัวนี้มาแล้วเจอกับโควิดเนาะก็เลยว่าเงียบเหงาแหน่ก็ยังบ่ทันได้เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปว่าซั่นซะถือว่าเป็นเป็นจุดใหม่เนาะและนอกจากตัวนี้ก็แม่นศาลจำลองหั้นที่ว่าเราเฮ็ดศาลจำลองขึ้นมาและในระยะที่ผ่านมานี่การเรียนการสอนของเรานี่แม่นได้ลงเบิ่งเรื่องการตัดสินคดีต่างๆเนาะที่มันเกี่ยวข้องกับรายวิชาหั้น
นะคะต่อจากนี้ ประเด็นที่สองแลกเปลี่ยนนักวิชาการด้านวิจัยนะคะนักวิชาการด้านวิจัยซึ่งเป็นตัวหลักที่เราจะมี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 ภารกิจที่คือกันเลยต้องบอกว่าคือกันเลยในเรื่องของการพัฒนาชุมชนสังคมไป ประเด็นที่สามคือการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และและข้อมูลสื่อสิ่งตีพิมพ์นะคะเรื่องของการประชุมวารสารอย่างก็ว่ากันไปนะคะที่จะเกิดจากเบื้องหน้าเนี่ย สี่ค้นคว้าวิจัยร่วมกันนะคะค้นคว้าวิจัยร่วมกันคือท่านผอ.ว่ารายละเอียดปลีกย่อยก็จะเป็นการตั้งโจทย์การวางแผนการแลกเปลี่ยนเครื่องมือการจูนนักวิจัยเข้าหากันนะคะแล้วก็ประเด็นที่ห้าคือกิจกรรมอื่นๆที่เห็นสมควรโดยได้รับความยินยอมร่วมกันนะคะก็เป็นหาประเด็นนะคะที่จะเป็นขอร่วมมือร่วมกัน
เป็นเปิดเปิดโอเพนให้สาธารณะเห็นว่าเราเฮ็ดตัวนี้นะครับ คือการ เอ็ม โอ ยู แบบถูกต้องนะครับ อันที่สองเนี่ยสิ่งที่เราต้องพิจารณาร่วมกันคือเราต้องเลือกเลือกประเด็นหรือเลือกเวียกที่มันเหมาะกับเราทั้งสองฝ่ายนี่แหละอย่าให้มันเป็นภาระที่มันหนักเกิน หรือว่ามันบ่เกิดผลจริง ครับให้มันพอดีพอดี นะครับสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดนี่คือให้มันพอดีกับเรานี่ล่ะ เหมาะกับภารกิจนี่ล่ะ อันที่สามก็คือ เที่ยวนี้มันมีเงื่อนเวลามาเกี่ยวข้องคือห้าปี เพราะฉะนั้นในช่วงห้าปีเนี่ยเราสิ ย่างทางแบบใดนี่มันมันต้องเอาให้มันเหมาะสม อย่าให้เร็วเกินไปอย่าให้ช้าเกินไป คันสมมุติว่าเราเข้าได้ แบบนี้แล้วผมบอกว่าเฮ็ดงานม่วนเลย
นำทั้ง คณะนำของมราชภัฏศรีสะเกษที่ได้เสียสละเวลามาร่วมปรึกษาหารือเนาะเป็นการเริ่มต้น ในการสร้างมิตรไมตรีร่วมกันนี่แหละเนาะข้าพเจ้าหวังอย่างยิ่งว่าบรรดา การພົວພັນຂອງພວກເຮົານີ້ຈະໄດ້ຮັບຜົນດີເນາະ เนื่องในโอกาสสุดท้ายข้าพเจ้าຕາງໜ້າທັງ ຄະນະບໍລິຫານຂອງມະຫາວິທະຍາໄລຈຳປາສັກ ກໍຄືຄະນະນຳຂອງມະຫາວິທະຍາໄລຈຳປາສັກເນາະ ຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈ ແລະອວຍໄຊພອນໃຫ້ແກ່ບັນດາທ່ານຮອງອະທິການ ແລະກໍທັງຄະນະນຳຜູ້ບໍລິຫານທັງ ສອງສະຖາບັນຂອງເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ ຂໍໃຫ້ມີ ປີໃໝ່ ຂໍມີໂຊກມີໄຊ ມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງແຂງແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບນານາປະການ ແລະອວຍພອນໃຫ້ສາຍພົວພັນຂອງເຮົາທີ່ຈະເລີ່ມຕົ້ນນີ້ ຂໍໃຫ້ ມີປະສິດທິຜົນ ແລະມີການພົວພັນອັນຍືນຍາວເນາະ ມາຮອດນີ້ການພົບປະຂອງເຮົາກໍຊິສຸດສ່ຳນີ້ເນາະ ຂໍໃຫ້ບັນດາທ່ານຫຼັງຈາກພົບປະແລ້ວກັບຄືນ ພູມລຳເນົາດ້ວຍຄວາມສະຫວັດດີພາບທຸກປະການເນາະ ຂໍຂອບໃຈ.